ครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อี พี นี้ผมจะพามาดูนะครับว่าการปลูกข่าด่างแบบตัดต้นนะครับ เขาจะตายไหมนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นรอยตัดนี้ไหมครับ นี่ อันนี้คือต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่ว่าน้องมีอาการใบบวมน้ำแล้วตัดต้นนะครับ เขาจะตายไหม อี พี นี้ผมก็เลยมาให้ดูนะครับว่าผมตัดต้นแล้ว เง่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ หัวที่อยู่ด้านในนะครับ ว่าจะแทงหน่อใหม่ไหม เนี่ยดูสภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะคุยให้ดูเลยครับ ว่าเขาจะตายไหมอ่ามาดูหน่อด้านในนะครับ จะเป็นยังไง จะรอดไหมนะครับนี่ต้องใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวโดนหน่อเขานี่ค่อยๆขุดอย่างใจเย็นครับ นี่นะครับ ตัดสภาพตัดต้นครับ นี่หนูลุ้นมากครับขอเวลาขุดนิดนึงนะครับอ่าใกล้จะถึงนะครับ นี่ไง เห็นไหมครับ นี่ครับ เริ่มเห็นหน่อแล้ว นี่ คือเขาไม่ตายนะครับ นี่แทงหน่อใหม่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะขุดขึ้นมาให้ดูเลยแล้วกันครับใจเย็นๆนะครับ นี่ นี่ไงครับ เห็นไหมครับ นี่ เขามีสองหน่อนะครับ นี่กำลังจะแทงขึ้นมาเลยกำลังจะแทงอ่าหน่อขึ้นมาจากใต้ดินครับ แล้วก็ดูสภาพครับ <laughs> ที่ผมตัดไปนะครับ ไม่ตายนะครับ ขาเขาเป็นอะไรที่ตายยากมากนะครับ รากเดินดี นี่นะครับ ถ้าใบเขาแห้งเกินนะครับ ข้างบนผมแนะนำให้ตัดดีกว่าครับ แนะนำให้ตัดเลยนะครับ เขาจะแทงหน่อได้เร็วขึ้นนะครับ เนี่ยจะแทงหน่อได้เร็วขึ้น นี่ เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ตายครับ ตายยากมาก อึ๊บ ขุดขึ้นมาให้ดูชัดๆเลย นี่นะครับ หน่อสองหน่อ กำลังโผล่ครับ นี่นะครับ ก็เอาประสบการณ์มาแชร์กันนะครับ นี่ก็ใบบวมน้ำก็ตัดต้นเราตัดต้นได้นะครับ เขาไม่ตายครับ ลองดูได้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างเป็นอ่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะ การปลูกข่าด่างนะครับ เผื่อใครอยากลองทำตามดูนะครับ ไม่ตาย นี่สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ